สวัสดีครับ พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ กับผมสามเณรเปาโลภานุพันธ์ สามเณรใหญ่สังฆมณฑลจันทบุรี ในวันนี้ บทอ่านจากพระวสารธนบุญมโลโก ในสัปดาห์ที่ 14 เทศกาลธรรมดา พระวสารของท่านนบุญมโลโกในวันนี้เราถึงเรื่องราว ที่พระเยซูเจ้าและบรรดาศิษย์กลับไปที่เมืองนาซาเรต เพื่อประกาศสอน ให้กับผู้คน ผู้คนที่อยู่ที่นั่นเป็นผู้คนที่ใกล้ชิดกับครอบครัวของพระเยซู รู้จักกับมารดาและพี่น้องของพระองค์ พระองค์ถูกบุคคล ที่มีความใกล้ชิด กับเครือญาติของพระองค์ปฏิเสธ เรื่องราวเหล่านี้ สะท้อนให้เราเห็นถึง ภารกิจของพระเยซูเจ้าที่ไม่เกิดผลกับผู้คน แต่พระเยซูนั้นไม่ได้ท้อถอยในการทำหน้าที่ของพระองค์ หลายๆ ครั้งอุปสรรคในชีวิตเกิดขึ้น แต่เราต้องมองด้วยท่าทีของความเชื่อ และฝากทุกสิ่งอย่างไว้กับพระเป็นเจ้า เพื่อเราจะได้ผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ได้ และในเวลาเดียวกันเมื่อเรามองย้อนดูถึงบทอ่านที่หนึ่ง จากหนังสือประกาศกเอเสเคียน เป็นเรื่องราว ที่พระเจ้านั้น มอบหมายให้ประกาศกเอเสเคียน ได้ไป เทศสอนและเตือนชนชาติที่ทรยศและละทิ้งพระองค์ ชนชาติที่พระเจ้าได้เลือกสรร เป็นชนชาติที่ปฏิเสธพระองค์ แต่พระองค์ก็ยังทรงรัก และมอบให้ อยู่ในการดูแลของประกาศก เพื่อสะท้อนถึงความรักที่พระเจ้า มีต่อชนชาติเหล่านี้แม้พวกเขา จะปฏิเสธพระองค์ เราเห็นการปฏิเสธอีกครั้งหนึ่ง ของประชากรของพระเป็นเจ้าที่ปฏิเสธ พระเป็นเจ้า และในเวลาเดียวกันบทอ่านที่สองจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวก ถึงชาวโครินธ์ เล่าเรื่องราวถึงความอ่อนแอของ นักบุญเปาโล ที่ได้เกิดขึ้น จากการทำหน้าที่การทำงาน เป็นความอ่อนแอ ฝ่ายร่างกาย ความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นจากการทำงาน จากการทำหน้าที่การประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ ที่นบุญเปาโลต้องพบเจอ หลายครั้งปัญหาในชีวิต ก็เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือสุขภาพร่างกาย แต่ในวันนี้ พระเยซูจากพระวสารนบุญมาระโกสะท้อนให้เราเห็น ว่าแม้บางอย่าง ที่เกิดขึ้นไม่เป็นไปตามที่ เราต้องการ แต่จงมั่นใจและเชื่อในพระว่าพระนั้นมีแผนการ ในการทำงาน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จไป และเราจะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้ ด้วยการดูแบบอย่างของพระเยซูเจ้า เป็นแบบอย่างในชีวิต สุดท้ายนี้ให้พี่น้อง ได้ ยึดพระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่าง พระองค์ไม่เคยท้อแท้ แม้หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปตามที่พระองค์ต้องการ พระองค์ก็ยังทำหน้าที่ ในการไถ่กู้มนุษย์ ให้พ้นจากบาป สุดท้ายนี้ขอพระบุตรพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ลงมา ทรมานสิ้นพระชนม์และกลับคืนชีพ ให้เราแต่ละคนได้เป็นแบบอย่างซึ่งกันและกัน ด้วยการดำเนินชีวิตแห่งรักของพระบุตรนี้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน โดยเฉพาะบุคคล ที่มีส่วน ในการช่วยเหลือสนับสนุนกระแสเรียกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสนับสนุนกิจการต่างๆของบ้านเณรใหญ่แสงธรรม ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระได้ใหม่ ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ